หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเกี่ยวกับตำแหน่งใหม่ของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับที่เขาถูกใช้งานในเกมที่เสมอกับทางอาร์เซนอลและถล่มทางลีดส์ยูไนเต็ด นั่นทำให้เจ้าตัวเหมือนกับแจ้งเกิดใหม่อีกครั้งหลังทำไปถึง3แอสซิสต์ใน2เกมหลังสุดและล่าสุดทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาสัมภาษณ์เปิดใจถึงการใช้งานเขาในบทบาทนี้ ไม่ว่าจะลงเล่นในตำแหน่งไหนให้กับเราเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็เป็นนักเตะคนสำคัญเสมอ คล็อปป์กล่าว ในตอนนี้เขาขยับขึ้นมาสูงมากขึ้นและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเรามันถือเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นความท้าทายสำหรับทุกคนที่ต้องครอบคลุมพื้นที่ให้มากขึ้นเมื่อเราเสียบอลแต่ตามทฤษฎีแล้วเมื่อเราให้เขาไปลงเล่นตรงนั้นเราจะไม่เสียบอลเยอะซึ่งมันจะช่วยเราได้มาก แต่เราก็ไม่ได้ยึดติดอะไรขนาดนั้นเพราะเขายังสามารถเล่นได้ในอีกหลากหลายแนวทางอย่างไรก็ตามมันเป็นความจริงที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆใน2เกมหลังสุด เราซ้อมรูปแบบการเล่นเช่นนี้มาตลอดทั้งสัปดาห์และมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเล่นแบบนั้นด้วยเราเจอสถานการณ์ที่หลากหลายมันอาจจะมีความแตกต่างแต่ไม่ได้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับเกมอื่นๆที่เทรนต์เล่นเป็นแบ็คขวาแล้วต้องขยับสูงขึ้นไป เทรนต์เป็นนักเตะที่ชาญฉลาดแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางแผนใช้งานเขาอย่างไรเขาเล่นตรงนั้นได้แต่คุณก็ต้องจัดการตำแหน่งของผู้เล่นที่อยู่รอบตัวเขาให้ดีด้วยเพราะเมื่อเราเสียบอลรูปแบบของเราก็จะเปลี่ยนไป แอนดรู โรเบอร์สันจะยืนอยู่ที่จุดไหนเวอร์กิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโคนาเต้ควรจะอยู่ที่ใดกันแล้วเราจะเอาบอลไปถึงเทรนต์ได้เช่นไรเรื่องเหล่านี้ต้องมาจากการบริหารจัดการซึ่งมีความสำคัญที่สุด เรานั่งอยู่ที่นี่และมาคุยกันว่าเราจะทำแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมในเกมการแข่งขันแต่หากเราให้เทรนต์ไปเล่นตรงนั้นเลยบางทีเขาอาจจะถูกตามประกบมันเป็นไปได้นะ หากเขาไม่ได้บอลเราก็ต้องมีวิธีแก้ไขนั่นแหละคือการแก้ไขปัญหาในเชิงของฟุตบอลแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเขามีความสามารถที่จะลงเล่นในตำแหน่งนั้นได้มันชัดเจนมาตลอด ไหนๆก็เปิดมาด้วยบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปกันไปแล้ว ข่าวที่2ของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องของการชี้แจงของเขาต่อเนื่องไปเลย แต่ขยับมาดูสถานการณ์ของฮาร์วีย์ เอลเลียตและฟาบิโอ คาร์วัลโญกันบ้าง เมื่อเอลเลียตตกเป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ถูกใช้งานในช่วงหลัง แต่ในภาพรวมของฤดูกาลนี้แล้ว เขาก็ยังได้รับโอกาสลงสนามมากถึง 27 เกม และคล็อปก็ยืนยันว่าเจ้าตัวใกล้จะได้กลับมาลงเล่นอีกครั้ง ส่วนคาร์วัลโญที่ลงสนามรวมไปเพียงแค่ 11 เกม จนเกิดกระแสข่าวว่าอาจจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ คล็อปก็ยืนยันว่ายังคงมีความเชื่อมั่นในฝีเท้าของเขาเหมือนเดิม เขาซ้อมได้สุดยอดมากๆเลยนะ ฟาบิโอ คาร์วัลโญซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ คล็อปกล่าว นั่นคือส่วนที่ยากที่สุดแล้ว เพราะตลอดทั้งฤดูกาลเราแทบจะไม่มีเวลาได้ซ้อมอย่างเหมาะสมกันเลย ทว่าตอนนี้เรามีโอกาสของเราแล้ว แต่เรากลับต้องให้นักเตะ 5 คนของทีมชุดใหญ่อยู่ที่บ้านในวันแข่งขัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้ยากยิ่ง มันเป็นอะไรที่บ้ามาก ฮาวิเอลเลียตก็ใกล้จะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งมากๆ ส่วนฟาบิโอนั้นสำหรับสถานการณ์ของเขาณเวลานี้ เขาซ้อมได้ในระดับที่สุดยอด แต่เขายังไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีม เขาจำเป็นจะต้องจัดการกับมันให้ได้ ผมอยากจะบอกว่านักเตะคนอื่นต้องมองดูเขาเป็นตัวอย่างด้วยซ้ำ มันไม่ใช่ว่าเขามีความสุขกับสถานการณ์ แต่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ มันน่าเหลือเชื่อมาก ผมคิดว่าเราไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาเลยด้วยซ้ำ เพราะที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ คาแรคเตอร์ของเขาที่แสดงออกมานั้นมันสุดยอดจริงๆ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง แม้ว่าเราจะพลาดหวังจากเป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างจูดเบลลิงแฮม สตาร์ดังของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากสโมสรไม่สู้ค่าตัวของเขาที่ถูกโกงขึ้นไปถึงระดับ 130 ล้านปอนด์ ทว่าเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมายอมรับก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีนักเตะมากถึง 12 รายที่ทีมของเราหมายตาอยู่ และในจำนวนนั้นจะมีคนที่ได้ตบเท้าเข้าสู่ทีม 2-3 คนด้วยกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากมิเกลเดลานีหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของ Independent สื่อที่เชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุลงมาเลยว่าเคเฟรน ตูรามกองกลางดาวรุ่งอนาคตไกลของนิสเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเรา เขาเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอดีตกองหลังระดับตำนานทีมชาติฝรั่งเศสอย่างลิลิยงตูรามซึ่งทางเครเฟนเองก็เจริญรอยตามเท้าคุณพ่อในเส้นทางอาชีพนักเตะแต่ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ ในฤดูกาลนี้เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากดไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 44 นัดในการแข่งขันทุกรายการทั้งได้ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เยอร์เก้น คล็อปป์ชื่นชมในตัวเขาเป็นการพิเศษก็คือพลังงานที่วิ่งแบบไม่มีหมดในแต่ละเกมซึ่งจะเข้ากันได้ดีกับแท็กติกของนายใหญ่ชาวเยอรมัน ตามการประเมินของ Transfer Market ก็ได้ระบุว่ามูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะของตูรามณเวลานี้อยู่ที่ตัวเลข 32 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 28.5 ล้านปอนด์ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในแผงกองกลางของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาเป็นความเห็นของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะกันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมาเปิดเผยระหว่างการจัดรายการ Here We Go Podcast ของเขาซึ่งความตอนหนึ่งได้พูดถึงลิเวอร์พูลของเราตอบข้อสงสัยที่เพื่อนๆหลายท่านยังสับสนกันว่าเมื่อเราไม่ได้ไล่ล่าตัวเป้าหมายเบอร์หนึ่งดั้งเดิมอย่างทางจูดเบลลิงแฮมอีกต่อไปแล้วโฟกัสของสโมสรจะไปอยู่ที่นักเตะคนไหนกันหลังมันมีหลายคนมากหน้าหลายตาที่ถูกหยิบยกชื่อขึ้นมาเชื่อมโยงกับสโมสรของเราไม่เว้นแต่ละวันซึ่งทางโรมาโน่ก็มีคำตอบอย่างชัดเจนในส่วนนี้ สำหรับลิเวอร์พูลแล้วเมสันเมาท์ยังคงเป็นเป้าหมายลำดับแรกของพวกเขาเหมือนเดิมนะโรมาโน่กล่าว อันที่จริงแล้วเรายืนยันเรื่องนี้ไปตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แล้วด้วยซ้ำลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวเมสันเมาท์และในตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะเองที่จะต้องตัดสินใจอนาคตของเขากับทางเชลซีว่าจะเอาเช่นไรต่อไปจากสัญญาของเขาที่จะหมดลงในปี 2024 หากมันไม่มีการตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กันภายในเดือนมิถุนายนหรืออย่างช้าที่สุดคือเดือนกรกฎาคมเชลซีเองก็คงจะต้องตัดใจจากเรื่องนี้แล้ว หากมันเป็นเช่นนั้นพวกเขาก็จะเตรียมตัวสำหรับการขายเมาส์และเอาเขาใส่ลงมาในตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นลิเวอร์พูลเองก็พร้อมอยู่ตรงนั้นแล้วด้วยเหมือนกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคืบหน้าของอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจอย่างยิ่งกับการไล่ล่าตัวไรอัน กราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันตรงกันกับสื่อหลายสำนักแล้วว่าลิเวอร์พูลได้ส่งตัวแทนของสโมสรเข้าพูดคุยในเบื้องต้นกับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะไปแล้วโดยคำตอบที่ได้กลับมาจากทางฝั่งนั้นก็คือเขาพร้อมจะย้ายมาแอนฟิลด์หากเยอร์เก้น คล็อปป์สามารถการันตีโอกาสการลงสนามที่เหมาะสมให้กับเขาในการแข่งขันฤดูกาลหน้าได้ นั่นคือจุดยืนเดียวกับที่กราเวนเบิร์ชและเอเย่นส่วนตัวของเขาได้แจ้งให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกรับทราบเพื่อเป็นเงื่อนไขให้เขาอยู่ค้าแข่งกับยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียต่อไป ล่าสุดตามการเปิดเผยของเดวิดลินส์จากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลได้แจ้งกลับไปยังตัวนักเตะแล้วว่าเขาจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างที่ต้องการหากเลือกมาอยู่หงส์แดงแม้จะไม่ใช่การการันตีตำแหน่งตัวจริงแบบถาวร นั่นจะเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกันเมื่อโทมัส ทูเคิลนายใหญ่คนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกเองยังไม่สามารถการันตีให้กับเขาได้และต้องการประเมินสถานการณ์ก่อน อย่างไรก็ตามหากเรื่องนี้ลากยาวไปถึงช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์แล้วบาเยิร์นยังให้คำมั่นสัญญากับตัวของกราเวนเบิร์ชไม่ได้เขาก็พร้อมจะเรียกร้องการย้ายทีมต่อไป ทั้งนี้เขาเพิ่งจะได้ลงสนามรวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่700 นาทีเท่านั้นนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทางอายักซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วได้สนนราคา 18.5 ล้านยูโร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ